ดรัมเมเยอร์น้อยแต่งหน้าแล้วค่ะ
ว่าในเห็นอย่างแต่งตัวก่อน
เฮ้ยอย่างก็สั่นขนลง
เอามาแต่งตัวแต่งตัว
ทำไมถึงสั่นขน
แหละแหละ
คนสวย เดี๋ยวมารอชมว่าจะสวยขนาดไหนนะคะดรัมเมเยอร์น้อย
จะไปนั่งถาม
มีแต่คนสวยๆสวยมาก
จะไปนั่งถาม ไป
อะไรลูก
มาเบิ่งลูกเจ้าเร็วเอง
ทำไมอ่ะ
ลูกเจ้ายังมาเลย
แต่หลังมันจะว่าหายเอาเหรอฟ้าใจตัวนี้สมบัติลูกอ้าวคุณเตอร์ดู
ผมล่ะผมล่ะ
ผมทำแบบไหนอะลูก
ผมก็หัวโปกไปเลยสิคะ
หัวโปกได้ไงเขาเป็นหญิง
หัวโปกแต่ง
เขาไม่ได้ใช้บริสุทธิ์เหรอลูก
อะไรก็
ไหนแม่ดูหน่อย
ครีมหลอดสีอันชมพูนะมีทาไหม
อืมเมืองลูกสาวข่อยพี่น้อง
คว้างเลยนะลูกคว้างเลยเด้อ
แม่ลีแล้วเมืองลูกสาวนั่นแหละ
เห็นแล้วเห็นแล้วหัวโปกเออ
เนอะนี่
นวดให้แม่แน่ด้วยลูก
เป็นยังไงไม่
คว้างเลยเด้อจังหน่อยเด้อลูก
เป็นยังไงไม่ไหวเขา
คว้างเลยจังหน่อยหัวกูหน่อย
เอาลงไปโหลด
บ่พ่องดอกโอ้ยหัวกูหน่อยหนึ่ง
เมลี่สวย
ใส่อยู่แล้วมันก็สิ
อุ้ยเมลี่สวยมาก จริงๆนางเอกในเรื่องของเรานะเนี่ย
สวยแล้ว
นางเอกในเรื่องของเราคือสวยมาก
เรื่องอะไร
ครีมบอสน่ะอยากรีวิวจังเลยจะทาดิ
สวยเด้อพิมพ์บอล
ให้น้ำตาลลงมา
อันนี้นุชนุชที่รางวัลใช่ไหมคะ
ไปเอาที่หลังไปเอา
แม่จ้ะ
นี่
ใส่น่ะ
พี่นุชมาเองค่ะมีแต่คนสวยๆนะคะฟ้าเนี่ยก็สวยเนี่ย
เอาไป
จริงๆเอาสวยอีหลีพรุ่งนี้เราต้องแต่งแบบนี้แล้วแหละ
ตัวตะเล่าเด้อ
เนาะ
จริงๆสวยจริงๆ สวยมาก ปากเขี้ยวแห้งเจอเจอปากกันนะเจอปาก
เดี๋ยวเพลงฉี่ความเนี่ยเพราะว่ามันบังเหมือนตอนนี้
คนตา
ว่าไม่แมนมันบังคนตาบังกันเลยเดี๋ยวผมเห็น
เวลาบอกก็ปกติได้เลย
คนตาบังตาตอนนี้ อันที่เฮ็ดจังซี่เนี่ย
สวยมากจริงๆๆแม่ทำไม่เยอะน้อย
โจ๊กเกอร์หน้าเหมือนเธอ เอกโจ๊กเกอร์
เก่งอย่างว่า
ไม่ได้จิมแคร์รี่จิมแคร์รี่จิมแคร์รี่
กาใส่
แม่นเธอเห็นเทไปสีผมสีเขียวแบบมันจะเลือดเลือดมือแรง
จิมแคร์รี่
เลิศ
ให้เขาแต่งเป็นโจ๊กเกอร์บอก
โอ้ยน้องสู่เลิศมาก ลิปสีแดงมาก
แต่งแบบหวาน
คือเวอร์มาก
เอ็มตรงนี้นะคะว่าถ้าตายมันแดงแดงบักเล่
ไม่มันอันเล่าอันถ้าลิปซีดอ่ะอื่นมากก่อนไง
อ่าผู้หญิงเอามาให้แม่ด้วยหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวตุด
ใส่กระโปรงเอากระโปรงสีแดงมาเลยครับคนละตัวกระโปรงสีแดงคนละตัวมาก่อน
สวยมากนะคะ
จะผ่านแง่วะ ออกมาเลย
เยี่ยมทางเย็บผม
มันบังไปใช่ไหมน้องเก๋
ไหนแม่เมนดู
ทุกคนกำลังวุ่นวายกับการแต่งตัวนะคะ
จะถ่ายส่งกินไปคอยนี้แม่บอก
เขายังไม่ได้ใส่ถุงหนองเลย
เราตั้งใส่นี่ใส่กระโปรงสุด
สวยมากผมสวยนะคะ เดี๋ยวมาลองชมตอนใส่ชุดสวย
หวานหวานเอวหวาน
โอ้ยหนูแต่งหญิงสวยมากเลยลูกจริง ๆ สวยกว่าเมลี่
เก๋แหมมึงสิไม่เห็น
ตอนแหลน่ะ
เขาเดี๋ยวเอาตัง
เอาจริง
หันมาทางไหนเขาตั้งแต่งหน้าอยู่
ๆ แม่ว่าผมเราอะสวยสวยกินขาแล้ว
ไม่เย่าเดี๋ยวมันหันขึ้นจะได้เรียนหลายเนาะ
แต่
แต่ว่าอีหนุ่ม
พันกลัวหมดแล้วเขาว่า
ไม่ต้องเกียรหันบอก
นี่นี่จ้ะ
น่าเห็นบอลหลาย
บอกเครื่องเอาไว้นี่ละ
บอลเนี่ยจะหาสิบ
มันขอกันได้อยุตี
ก็เงินออกก็ให้น้องห้าสิบเหรียญ
นี่
ใช่ใส่กระโปรงทุกคนแล้วก็
ของเดี๋ยวผมว่า
แล้วก็ใส่กระโปรงให้กันนะครับ ใส่กระโปรงทุกคนแล้วก็ใส่กระโปรงให้กันลอยลอยข้างหลังเด้อแล้วจะเงียบไป
เดี๋ยวเราชมตอนใส่สุดสวยนะพี่น้อง
แม่ใส่สีไหนลูกเติ้ล
ฮะ
อันเดียวกันเหรอ
ไม่เดี๋ยวของแม่มันเป็นชุดพิเศษ
เห็นไหม
ที่เป็นหมันเนาะ
เพราะว่าเผานี้มันไม่หุ้มแม่เอา
มันไม่หุ้มแม่
พูดกันดีใจเว้ยคุณว่า
เออว่าว่ามันจีจะใส่แบบเลิศกระมูตีที่จริงแล้วคือเก่ามันว่าผมไม่หลีไงไม่หลีว่ามีใส่กันแล้วมันเลยใส่
เอาไว้ก่อนนะ
ไปไป
อะไรจ๊ะ
เดี๋ยวยัง
อ่ะโอเคค่ะ
เรา
เออมีหมวกด้วยทำผมให้น้อง
แสกกลางคือ
มีหมวก
แสกกลางลงเลย
ฟ้าเสร็จแล้วสวยมาก อุ้ยสีเราสวยมาก ชุดเราสวยมาก
ใส่กระโปรงก่อนใช่ไหมคุณเตอร์
ดูเส้นข้าวปุ้นในมือสิ
อะไรอะลูก อะไรเส้นข้าวปุ้น
นี่ดีพี่นะ
ชุดแบบเวอร์มาก
เออชุดเราอ่ะสวยมาก สวยจริงๆอุ้ยเวิงพี่น้องเวิงชุดเขาสวยแฮงชุดเราก็กินขาดแล้วนะคะแต่ว่าอันตอนเต้นเต้นตอนเต้นอย่าเพิ่งพูดถึงว่าชุดนี้คือเลิศไว้ก่อน
เอ็มพ่อลองตัวไหนนะ
พี่น้องเวิงสวยโอ้ยเมลี่สวยมาก
สามารถใส่ดีบอกใส่ดีบอก
เออมันจะมีตัวเอียงของมันบอก
ไม่ไม่มันใส่ได้มันใส่ได้เพราะมันเป็นขา
เสร็จแล้วใส่ชุด
มันนี่เบิร์ดอยู่ดีคนเอาไปใส่กับผม
น้องพลอยคือว่าไม่เห็นผมลูก
ไปทำผม
เอา
เอาติ๊กกี้ไม่โหลด
รวดตึงรวดตึงเลย
ฉันใส่
เอาหมวกมา เอาหมวกมาหน่อยสีแดงเอาหมวกมาสีแดงมาใส่
มากนะคะ
รอบตึงเลย
ใส่สีดำก็ได้
มัดก็ได้
รอบตึงเลย
ไม่เห็นดอก
มัดบ่
แม่ว่าไม่ต้องใส่นะเนี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้โกนขี้ตะแล
มันไม่สวย
กี้บอกเกตบ่แม่นขนาดนี้
ไม่ได้โกนขี้ตะแล
โอ้ยไหนยกขึ้น
เมื่อกี้หลาน
มันก็สวยอีหลีนะหนู
สวยบ่ลูก
โอ้ยช่างมัน
มันอาจจะแต่งหญิง
เนี่ยใส่อันเนี้ยมันไม่สวย
แม่มันเด้
จริงๆเขาไม่มองหรอก
โกนขนขี้ตะแลไง มองสิมันตลกเด้
ใครจะมอง
เอาถ้าถ้าเราอยากเลิกเราก็ต้องใส่ถ้าเราไม่อยากเลิก
ไม่ พรุ่งนี้หนูแต่งหนูจะโกนไหม
โกน
ก็หนูก็โกนเลยวันนี้
โกนโหลดเยี่ยม
อะ มันบ่สวยอีหลี
มึงสิโกนอ่ะกว่ามันบ่สวย
มือกับสิโกนอยู่แล้วก็ต้องโกนออกเลยเหมือน
น่าจะเป็นแบบพี่แม่ลีเด้อ
เอามันไม่โกนไง
ไม่โกนก็ช่างมันแต่ให้ไม่ต้องให้มันใส่
แมน
อะไร
ไปหาตัวมาให้ลูก
แต่อันนี้มันบ่สวย
โกน
เอาออก
ย่าไปหาสูตร
เอาสองคนเนี่ยมันเป็นคู่แหม
หนาว
เขาคู่กันเด้
มันเป็นคู่แหมยาย
แม่บอกว่า
ใส่โหลดใส่โหลด
มันเป็นคู่แหมยายมาสิมาอยากให้หมูดำขึ้นจากของ
โอ้แม่มันว่าสวยเลยมันว่าสวยคือว่าใส่
นี่จะเป็นคือค่ะคือเนี่ยคือกับพี่คนนี้
คือห้องกัน
จะเป็นบ่คือนะ
ชอบตัวเองถอดแบบนี้
บัว
เปลี่ยนทันไหม
อุ้ยน่าสวยมากเลยค่ะ
นั่งมัด
ใคร
เปลี่ยนได้
นั่งมัดมา
มัดอย่างนี้เนาะ
เปลี่ยนเรื่องทันไหม
มัดอย่างนี้ขึ้นเลยแล้วก็ตรงนี้
สูตรเป็น
แม่ว่ามีกาม
พี่แม่ลีสิแพ้เออเก็บมาใหม่
อุ๊ยเรามีนมนะ จับนมเราไหมจับนมเราไหมจับนม
มาเก็บเอาของผู้พี่ค่ะน้ำหาจนสำอาง
นุวิลาวันก็มา
ใส่กูเอาใส่กันอยู่ข้างในไอ้เกมหายูตี้
แล้วอีหยังอยู่ในของ
อันนี้เสียงเปิดกระบอกเลย ซื้อใหม่
แม่เพื่อไปถ้าลีเห็นยังไง
อาจจะผมไปใช่ไหมว่าจะสุด
ไอ้แม่
พี่ดอกเบิ่งรถโหลดผุ่นผุ่นเบิ่งรถสีแดงเอขนาด เอเลิศมากรู้เอารองเท้ามาหรือยังลูกลงทุนหนักมากนะคะพี่ดอกเบิ่งรถโอ้ยเดี๋ยวมันตกนะลูกเดี๋ยวมันตก เดี๋ยวตกลูกเดี๋ยวตก
น้องเราทั้งเลยเราเยี่ยมเยี่ยมลองกันดึกวิ่งได้ไหม
ผู้ชายใส่ชุดแบบนี้ผู้ชายใส่ชุดแบบไหนนี่
แม่แม่พูดตันน้องเลย
นี่นี่นี่
นี่นี่ลูก
ไปใส่ห้องนอกเลยน้องไปเร็วแป๊บเดียวเร็วเร็ว
นี่สวยมาก
มามาเดี๋ยวไปลูก
หนูให้แม่เพนใส่ให้ไปลูกไป ให้แม่เพนใส่ให้
ใส่ไหนก็ใส่กับ
ไหนได้ไม่ใช่ทำให้แม่ดูหน่อยเร็วๆทำยังไงตอนแรกแตกชื่ออ๋อเสียงขึ้นใส่สีน้ำเงิน
กินอยู่เพียงเงิน
หนูอยากสีน้ำเงินเหรอ
สีแดง
อะไร
สีแดงอะไรนะชุดอะไรนะ
นี่อย่างง่วนนี่อย่างนะ
สีแดงไงฮะตึงตึง
ก็ไม่ใช่ผ้าใบ ใส่ใส่ไปเอามาเอาป่ายออกเลยนะอยู่ก่อนหันหลังมา
เมื่อยนานเลยครับยี่ดึงยี่ดึง
โอ้ยเอาไว้ให้หลัง
เป็นไงค่อยฉันค่อย
โอ้ยโอ้ยดอกสาวข่อยที่สวยแต่พ่อถ่ายรูปให้หน่อยเนาะบรรยากาศนะคะ